สวัสดีค่ะ Happy Valentine Day ถึงจะช่อเล็กๆ แต่ก็ยังได้อยู่นะ หลังจากที่ แต่งงานมาสิบกว่าปีนะคะ แอดก็ยังได้ ดอกไม้วาเลนไทน์อยู่นะ <laughs> ขอส่งความรักแล้วก็ส่งความสุขให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่อยู่ในช่องของแอด วันนี้หาเรื่องมาเม้าท์มอยกันดีกว่า คุยกันเรื่องอะไรดีคะทุกคน เอาเป็นว่าวาเลนไทน์หลายคนก็น่าจะไปสวีทหวานแหววไปดินเนอร์กับคุณแฟนหรือเปล่าสำหรับแอดเดี๋ยวเย็นนี้ก็จะมีไปทานข้าวแต่ว่าไม่ได้มีพิเศษอะไรทุกคน <laughs> ไปทานข้าวร้านประจำร้านแบบอิตาลีทั่วๆไปนี่แหละ ก็ นะตากับยายลูกก็ไม่มีก็สวีทกันอยู่สองคน ทำคลิปวันนี้ก็เลยอยากจะมาอวยพรเพื่อนๆนะคะ ขอให้ทุกๆคนมีความสุขในวาเลนไทน์แล้วก็ในทุกๆวัน ขอให้เพื่อนๆทุกคนในช่องของแอดนะคะ พบเจอความรักดีๆ แล้วก็มีความรักดีๆ อยู่รอบตัวของเรานะคะสำหรับแอดก็ ผ่านมาสิบกว่าปีแล้วสำหรับคู่ชีวิตของแอด ก็ถือว่าเป็นยอมรับว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดีมากๆ เพราะว่า ได้คู่ชีวิตที่ดีจริงๆ ดีมากๆเลย แบบไม่ได้อวย <laughs> ก็เลยอยากจะให้ทุกคนมีความรักดีๆ วันนี้นะคะไม่มีอะไรทำแอดก็เลยอยากจะมานั่งเม้าท์มอยดีกว่า ชวนเพื่อนๆแบบพูดถึงความรักในอดีตก็ได้ หรือความรักในปัจจุบันส่วนแอดก็จะมีเรื่องมาแชร์นะคะว่าช่วงวาเลนไทน์เนี่ยมีหนังเรื่องอะไรน่าดู เรื่องแรกก็มาจากพ่อส้มนะคะพ่อส้มของพวกเราคุณทิมพิธานั่นแหละ หลายคนน่าจะนานแล้วทุกคนช่วงที่แอดไปเมืองไทยนี่แหละคุณทิมพิธาก็แชร์หนังเรื่องนี้มานะคะ No Hard Feeling No Hard Feeling เออ No Hard Feeling ก็เป็น ซีรีส์เป็นหนังที่ตอนนี้สามารถดูได้ใน Netflix แล้วนะทุกคน เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ เป็นหนังตลกตลกอ่ะ เกี่ยวกับเรื่องบนเตียงอ่ะพูดง่ายๆแล้วกัน เกี่ยวกับเรื่องบนเตียงนะคะ ซึ่งนำแสดงโดยเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์ ซึ่งเธอจะได้รับบทเป็นผู้หญิงที่ถูกว่าจ้างจากคู่รัก ที่ร่ำรวยนะคะ ให้มารักกับลูกชายของเขา ซึ่งลูกชายของคู่รักคู่นี้ก็เหมือนเป็นหนุ่ม virgin อยู่ แล้วก็ให้นางเอกมาแบบ มาสอนเรื่องรักกันแหละ เออ ไปดูนะคะ อันนี้คุณทิมแบบแชร์มานะคะทุกคน คุณทิมแชร์มาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วแหละ แอดก็เก็บไว้เนี่ย เห็นไหมว่าคุณทิมแชร์ แล้วก็อีกเรื่องนึงก็น่าจะเป็น Past Lives ที่คุณทิมแชร์มาครั้งหนึ่งตอนที่ตอนที่หนังเรื่องนี้นะคะฉายเนาะคุณทิมก็แชร์มาอยู่สำหรับ Past Lives Past Lives ทุกคนก็น่าจะรู้จักนะว่า เป็นหนังรักที่ ที่ก็อืมสำหรับคนที่เคยมีอดีตเนาะก็คือเป็นเรื่องราวของ เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายนะคะ คู่หนึ่งที่อยู่ที่เกาหลี เขาก็เคยรู้จักกันมีความรู้สึกดีๆให้กันแล้วหลังจากนั้น ยี่สิบสี่ ปีผ่านไปที่เขาแยกกันนะคะ ตัวผู้หญิงเองก็ได้ย้ายมาอยู่อเมริกาอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ส่วนตัวผู้ชายก็เติบโตอยู่ในเกาหลี ยี่สิบสี่ ปีผ่านไปเขาก็กลับมาเจอกันอีก ก็เลยเป็นเรื่องราว Past Lives นั่นแหละ ไปดูกันนะคะ เป็นหนังที่น่าดูช่วงวาเลนไทน์ ส่วนแน่นอนเรื่องนี้ที่แอดทำคลิปแล้วอยากจะมาแชร์ ก็คือ Before Sunrise <laughs> Before Sunrise ก็น่าจะจำได้ว่าช่วงที่คุณทิมเคยให้สัมภาษณ์ว่าหากหากคุณทิมจะตกหลุมรักอีกครั้งเนี่ย ความรักของคุณทิมจะมาในรูปแบบไหน คุณทิมก็เลยบอกว่าความรักของคุณทิมในในในเชิงชู้สาวเนี่ย ถ้ามันจะมีอีกครั้งอ่ะ มันน่าจะมาในลักษณะของ Before Sunrise ซึ่ง Before Sunrise ก็เป็นเรื่องราวของ คน แปลกหน้าสองคนที่เจอกันบนรถไฟที่กำลังจะเดินทางไปที่กรุงเวียนนา เขาก็คุยกันถูกคอนะคะ หนุ่มสาวคู่นี้ก็คุยกันถูกคอ แล้วสุดท้ายเขาก็เลยชวนกันนะคะ ลงเที่ยวที่กรุงเวียนนา ภายในหนึ่งวัน ก็คือเที่ยวด้วยกัน แล้วเช้าของอีกวันก็ต้องแยกย้ายกันไปตามตาม plan ของตัวเอง ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ ที่เป็นความรักที่หลายคนก็ลุ้น จนเขาได้สร้างภาคสองภาคสามตามมานะคะสำหรับ Before Sunrise Before Sunrise เนี่ย based on true story ก็คือสร้างมาจากชีวิตจริงนะคะ โอเคทุกคนพอมาถึงตอนนี้แอดก็เลยมีเรื่องแชร์ เอามาเมาส์เอามาเมาส์ในช่วงวันวาเลนไทน์ ช่วงที่แอดทำคลิปเกี่ยวกับ Before Sunrise หลายคนก็ที่ตามแอดน่ะจะรู้ว่าตัวแอดเองอ่ะเคยมีประสบการณ์คล้ายๆ Before Sunrise นะคะ ช่วงก่อนที่แอดจะย้ายมาสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย เดี๋ยวย้อนก่อน แต่ว่าที่วันนี้จะเอามาแชร์เนี่ยไม่ใช่เรื่องของแอด เป็นเรื่องของเพื่อนเว้ยทุกคน แต่มันยังไม่มีภาคจบนะ เอามาเล่ากันช่วงวันวาเลนไทน์ดีกว่า ถ้าใครอยากจะฟังก็ฟังนะคะ อันนี้เป็นเรื่องของแอดจริงๆกับเพื่อนๆ เอามาเมาให้ฟังเฉยๆ น่าจะเข้ากับเทศกาลวันวาเลนไทน์นี่ชุดแดง ก็ช่วงที่แอดเรียนจบมหาวิทยาลัยใหม่ๆนะคะ ก็อยู่เมืองไทยได้แค่ปีหนึ่ง คุณป้าของแอดที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ย เขาก็ทำวีซ่าทำอะไรนะคะ เพื่อให้แอดเนี่ยมาสวิตเซอร์แลนด์ ทีนี้แอดกับกลุ่มเพื่อนนะคะสาวๆรวมกันสี่คน ก็เลยคิดว่าอ่ะเดี๋ยวแอดจะไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์แล้วจะไปอยู่นานด้วย เดี๋ยวเลี้ยงส่งซะหน่อย ทีนี้เพื่อนซี้สนิทของแอดหนึ่งคนเนี่ยเขาก็เลยรู้จักเจ้าของรีสอร์ทเจ้าของบังกะโลนะคะ อาจจะไม่ใช่ไม่ใช่รีสอร์ทหรูหราแต่เป็นเหมือนเจ้าของบังกะโลอ่ะที่อยู่ที่เกาะพะงันเขาก็เลยบอกเพื่อนแอดว่าถ้าจะไปเที่ยวน่ะ ไปเกาะพะงันสิรู้ไหมที่เกาะพะงันเนี่ยมันมี full moon party นะ ทุกครั้งที่พระจันทร์เต็มดวงอ่ะ เขาจะจัดปาร์ตี้ที่ริมหาดไปสิ เพื่อนแอดก็เลยเอาสิ่งนี้มาเล่าให้แอดฟัง พวกเราก็เลยสี่สาวนะก็เลย ตั้งใจกันว่า โอเค งั้นเราไป full moon party กัน ก็ดู ดูวันดูอะไรแล้ว ปรากฏว่า full moon party อ่ะ มันจะถูกจัดขึ้นก่อนแอดบินไป บินมาที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยแค่สี่วัน เราก็เลยตัดสินใจกันว่าโอเค งั้นไป แล้วไปแบบ backpack มากทุกคน พวกเราเดินทางไปที่ถนนข้าวสาร ไปหาซื้อตั๋วรถ บวกเรือต่างๆนานานะคะ เพื่อที่จะเดินทางมาจนถึงเกาะพะงัน แต่เราก็มากันได้นะคะ ทุกคนก็คือซื้อตั๋วที่ซื้อตั๋วรถบัสนะคะ ที่ที่ถนนข้าวสารในยุคนั้นนะ นั่งรถบัสนะคะ ลงมาจนถึงภาคใต้ แล้วก็นั่งเรือต่อมาจนถึงเกาะพะงัน แล้วช่วงที่เราอยู่เกาะพะงันก็สนุกมาก พวกเราก็มีแอดคนเดียวที่พูดภาษาอังกฤษพอได้ พูดพูดภาษาอังกฤษแบบได้แบบพี่จองกับคันแลนณปัจจุบันเนี้ย ส่วนเพื่อนๆอีกคนก็ yes no okay อีกสามสาวใน yes yes no okay เท่านั้น พวกเราก็ ไปเที่ยวกันนะคะในคืน full moon party ก็สนุกสนานมาก พอจบหลังจากฝึกคืน full moon party ก็คือเราจะนอนอยู่เกาะพะงันอีกแค่หนึ่งคืน หลังจากนั้นแต่เช้าเลยตั้งแต่แปดโมงเช้าเราจะต้องมาขึ้นเรือ แล้วก็กลับมากรุงเทพแล้วอีกวันน่ะแอดจะบินมาสวิตเซอร์แลนด์ ปรากฏว่า เหตุมันเกิดก็คือค่ำคืนสุดท้ายที่เราจะต้องอยู่เกาะพะงันเนี่ย พวกเราก็ไปนั่งกินข้าวกันที่ร้านประจำนะคะ และระหว่างที่กินข้าวกันอยู่ก็มีสองหนุ่มเดินเข้ามาในร้านแอดเคยเล่าแล้วแหละ ซึ่งสองหนุ่มที่เดินเข้ามาเนี่ยทำให้เราทำให้แอดกับเพื่อนนี่คือแบบ stun เลยคือมันแบบมันเหมือนคนแบบตกหลุมรักอ่ะเออเราอายุแค่ยี่สิบอ่ะยี่สิบต้นๆอ่ะทุกคนเราก็รู้สึกว่าแบบเราตกหลุมรักสองหนุ่มนั้น จนสุดท้ายเราก็ได้รู้จักกันโดยการที่ พนักงานในร้านอาหารเป็นพ่อสื่อแม่สื่อให้ ก็ได้รู้จักกัน เราก็ใช้ช่วงเวลานั้นเรียนรู้กันแค่หนึ่งคืนนะคะ เหมือนหนัง Before Sunrise เลย เราเรียนรู้กันเราไปเดินที่หน้าหาดเมื่อก่อนหาดริ้นนะคะ มันจะมีผับ อยู่สองผับ ชื่อว่า Cactus กับ Drop In เขาจะเปิดเพลงแบบฮิปฮอปกับแบบเพลงแบบแดนซ์น่ะเราก็ ไปที่ไปอยู่หน้าหาดไปคุยกันไปแลกเปลี่ยน เอ่อ เบอร์โทรกันอะไรคุยกันคุยกันรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างแหละทุกคนรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็แบบ เขินๆอายๆกันไปนะคะ ก็จีบกันจนถึงพระอาทิตย์ขึ้นเลยทุกคนแบบพระอาทิตย์ขึ้น พอพระอาทิตย์ขึ้นแค่นั้นแหละเรารู้แล้วว่า ช่วงเวลามันได้หมดลงแล้ว ซึ่งตัวแอดก็รีบบอกลาสองหนุ่ม เพราะว่าเราจะต้องรีบกลับมาโรงแรมแล้วก็แพ็คของเพื่อกลับมาขึ้น เอ่อ เพื่อกลับมาขึ้นเรือให้ทัน ไม่งั้นเราจะตกเครื่องบินด้วยแอดนะคะ ปรากฏว่าสองหนุ่มก็ยื้อยุดฉุดกระชากกันไว้นะคะ สุดท้าย เราก็ได้แลกเบอร์โทรศัพท์กันกับอีเมล ส่วนโทรศัพท์ที่พวกเรามีในยุคนั้นนะคะ มันโนเกียอะไรก็ไม่รู้มันโดนน้ำเพราะว่าคืนนั้นมันฝนตกด้วย พังกันไปหมด เรื่องราวของแอดกับเพื่อนนะคะ ไม่มีเรื่องบนเตียงมาเกี่ยวนะคะ ณ ตอนนั้นคือแบบมัน fall in love กันด้วย ด้วยหัวใจล้วนๆทุกคน มันจีบกันแค่ค่ำคืนเดียวอะ แล้วก็เรื่องของแอดก็คือตัวแอดเองหลังจากนั้นก็ได้เดินทางมาสวิตเซอร์แลนด์ ส่วนหนุ่มที่แอด contact นะตอนนั้น เขาก็หลังจากจบทริปที่เมืองไทยเขาก็บินมา เขาก็บินกลับอังกฤษ หลังจากนั้นเขาก็บินมาหาแอดที่สวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ เป็นแฟนคบหาดูใจกันมาแบบ สองสาม ปี แต่มันเป็นรักทางไกลเนาะ แล้วก็จบกันไป แต่เรื่องที่แอดอยากจะมาแชร์คือเรื่องของเพื่อนค่ะ หนุ่มที่เพื่อน fall in love แล้วที่เขา fall in love กับเพื่อนน่ะ หนุ่มคนนั้นเขาแบบหน้าตาดีมาก ทุกคนตอนที่เขาเดินเข้ามาในร้านอาหารเนี่ย พวกเราพากันตะลึงเลย เขาหน้าตาเหมือนแบบเดวิดเบคแฮมมาก เราจนแบบ โอ้โห ทำไมคนนี้เหมือนเดวิดจังเลยอ่ะ ซึ่งณตอนนั้นแบบเดวิดเบคแฮมคือเขาดังมากนะ เป็นนักเตะที่แบบ หืม สาวๆกรี๊ดมากอ่ะ สามีแห่งชาติเลยอ่ะ ทีนี้อ่ะ หนุ่มคนนั้นกับเพื่อนแอนน่ะ เขาก็ตกหลุมรักกัน แล้วเขาก็แลกเปลี่ยนเบอร์โทร แลกเปลี่ยนอีเมลกันยุคนั้นน่ะ กว่าจะคุยกันได้มันยากนะคะ ทุกคนมันจะต้องแบบ ร้านอินเทอร์เน็ตก็ต้องไปร้านที่เป็นร้านอินเทอร์เน็ตอ่ะ นึกออกมา หลังจากที่จบทริปที่ที่เมืองไทยนะคะ หนุ่มคนนั้นคนที่เขาจีบเพื่อนแอดน่ะ ก็เดินทางกลับอังกฤษ เพื่อนแอดกับหนุ่มคนนี้เขาก็ติดต่อกันเฉพาะทางอีเมลหรือโทรศัพท์นะคะ แต่ด้วยความที่มันเป็นรักทางไกลเนาะ แล้วมันก็ค่อยๆห่างหายกันไป เขาก็ไม่เคยเจอกันอีกเลย เพราะว่าหนุ่มคนนั้นก็ไม่เคยมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปเมืองไทยอีกเลย หลังจากทริปนั้นนะคะ ที่เขารู้จักกัน แต่แอดน่ะ ช่วงที่แอดคบกับกับหนุ่มที่เขาจีบแอดน่ะ เพราะว่าแอดคบต่อมาอีกเกือบ สองสาม ปี แอดก็จะรับรู้ได้ว่าแบบ เอ่อ หนุ่มคนนั้นเขากำลังแบบ ตอนที่เขาไปเมืองไทยทุกคนเขาเพิ่งเรียนจบอายุยี่สิบอ่ะ สิบเก้ากำลังจะเข้ายี่สิบอ่ะ ยี่สิบเต็มอ่ะ ง่ายๆ ทีนี้เสร็จปัญหาก็คือเขาก็ไม่ค่อยมีเงินกันเนาะ ยุคนั้นน่ะนะ แล้วตั๋วเครื่องบงเครื่องบินมันก็แพง การติดต่อสื่อสารกันมันก็ยาก เราก็จะรับรู้ผ่านหนุ่มที่จีบแอดน่ะว่าเพื่อนเขานะแบบ crazy เขาตกหลุมรัก เขาตกหลุมรักเพื่อนแอดมาก ห้องนอนเขาเนี่ยเขาจะปริ้นรูปเพื่อนแอดนะติดไว้เนี่ยเขาก็จะถ่ายรูปแล้วส่งอีเมลมาให้ดู มันคุยกันคือแบบต้อง on เอ็ม เอส เอ็น ต้องแบบนัดกัน แล้วก็เอ่อต้องอีเมลอย่างเดียวอะทุกคน ก็ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ lose contact กันเพราะตัวเพราะตัวหนุ่มคนนั้นก็ไม่เคยไปเมืองไทยอีกเลย ทำไมแอดถึงมาเล่าเรื่องนี้ เพราะว่าทุกคนอันนี้มันจะเป็นแบบ มันจะคล้ายๆ before sunrise แล้วก็บวกเข้ากับ past past life แล้วนะ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย เพื่อนแอดนางโทรมาหาแอดเนาะเพื่อนแอดนะคะ ปัจจุบันเธอแต่งงานกับหนุ่มเยอรมันอยู่ที่มาอยู่ย้ายมาอยู่เยอรมันได้ประมาณสิบปีแล้วนะคะ นางโทรมาเล่าให้แอดฟังว่า มีเรื่องประหลาดเรื่องหนึ่งซึ่งเอาเป็นว่าเรื่องนี้ยังหาคำตอบไม่ได้นะทุกคน แอดก็ลุ้นคำตอบ แอดเชื่อว่าเพื่อนๆที่นั่งดูคลิปของแอดน่ะก็จะลุ้นคำตอบ ลุ้นคำตอบเหมือนกัน เพื่อนแอดโทรมาเล่าให้ฟังว่า อาทิตย์ที่แล้วน่ะ ระหว่างที่นางไปทำงาน คือนางทำงานอยู่ร้านสปาร้านทำผมสปาทำเล็บนะคะ ซึ่งเป็นซึ่งร้านนี้เป็นของน้องสาวสามีของเธอเอง เธอทำงานที่ร้านนั้นนะคะ เธอบอกว่าระหว่างที่เธอทำงานอยู่ มีลูกค้าคนหนึ่งเดินเข้ามา พอเธอเห็นลูกค้าคนนี้ เป็นลูกค้าผู้ชายนะคะ เธอรู้สึกเหมือนแบบมันเดจาวูอ่ะ เหมือนแบบฉันเคยเห็นคนคนนี้ที่ไหนมันทำไมดูคุ้นหน้า แล้วผู้ชายคนนั้นพอหันมาเห็นเธอเขาดูมีความเป็นสตันไปแบบ หันแล้วแบบเหมือนหันแล้วหันขวับเนี้ยทุกคน นางก็บอกว่าโอเคนางก็มีหน้าที่ต้องดูแลดูแลลูกค้านางก็เอาน้ำเอาอะไรไปเสิร์ฟไปสอบถามว่าเขาจะมาทำอะไรที่ร้านนี่นู่นนั่นนะคะ ระหว่างที่นางถามน่ะผู้ชายเขาก็เปิดฉากขึ้นมาถามนางว่า ผมขอถามอะไรคุณอย่างได้ไหม นางก็ บอกคุณจะถามอะไรฉัน ผู้ชายก็ถามว่า ผมอยากรู้ว่าคุณอายุเท่าไหร่ นางบอกอ่ะ ทำไมมาถามกันแบบนี้ล่ะเป็นผู้ชายมาถามอายุผู้หญิงดูไม่มีมารยาทนะเขาก็บอกผมอยากรู้ว่าคุณอายุเท่าไหร่คุณตอบผมหน่อยได้ไหม เพื่อนแอดก็เลยถามว่าอ๋อฉันก็อายุนี่แหละ จะเข้าเลขสี่ละเหยียบเลขสี่ละสี่สิบละ ผู้ชายก็บอกผมก็อายุเท่าคุณ แล้วผู้ชายก็เปิดฉากขึ้นมาว่า เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว ผมเคยไปเที่ยวเมืองไทย ผมเคยไปเที่ยวเกาะเกาะหนึ่ง และยี่สิบปีผ่านมาผมก็ไม่เคยได้กลับไปเที่ยวที่นั่นอีกเลยผมไม่เคยได้ไปเมืองไทยอีกเลย เพื่อนก็พอผู้ชายพูดตรงนี้ขึ้นมานางบอกว่าภาพเดจาวูภาพแบบปุ๊บมันขึ้นมาในหัวว่า เกาะหนึ่งยี่สิบปีที่แล้ว ภาพของหนุ่ม คนนั้นที่นางเคย fall in love มันเข้ามาแล้วนางก็รู้สึกว่าแบบ เอ๊ะทำไมผู้ชายคนนี้ดูหน้า เหมือนเด็กหนุ่มคนนั้นเมื่อยี่สิบปีจังเลยแต่นางก็ไม่แน่ใจนะคะเนี่ยแล้วทีนี้นางก็เลยถามผู้ชายว่า คุณชื่ออะไร ผู้ชายตอบมาว่าผมชื่อเดวิด แล้วเพื่อนก็ถามต่อว่า คุณเป็นคนที่ไหน ทำไมภาษาเยอรมันของคุณก็ดูแบบเหมือนเป็นชาวต่างชาติ ผู้ชายตอบว่า ผมเป็นคนอังกฤษ ผมแต่งงานมาอยู่เยอรมันได้ประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้ว ทุกคนมาถึงตอนนี้เพื่อนแอดนางแบบนางนางบอกว่าณตอนนั้นนางรู้สึกสตันแล้วนางก็รู้สึกแบบ นางก็ไม่กล้าคุยต่อแล้ว ภาพเดวิด เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วหนุ่มคนนั้นที่ชื่อเดวิด เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วก็ลอยเข้ามาในหัวนางว่าแบบทำไมผู้ชายคนนี้มีเค้าโครงของเดวิด และผู้ชายคนนี้ก็ชื่อเดวิด และผู้ชายคนนี้ก็มาจากอังกฤษ ทีนี้นางบอกว่านางก็จะไม่มีเวลาที่จะคุยกับผู้ชายคนนั้นมาก เพราะว่ามันก็ต้องดูแลลูกค้าคนอื่นด้วย นางบอกว่าระหว่างที่นางทำงานผู้ชายคนนี้ก็จะมองตามนางตลอด จนมีจังหวะน่ะเขาก็เข้ามาคุยกับนางอีกว่า คุณมีเวลาว่างไหม ผมมีเรื่องราวหลายเรื่องเลยอยากจะถามคุณ ผมมีอะไรหลายอย่างที่อยากจะถามคุณ ทุกคน แล้วเรื่องมันจบอยู่แค่นี้ เพราะว่าเพื่อนเขาไม่ว่างที่จะคุย เขาก็เลยบอกว่าแบบ เออ แบบมันยุ่งมาก ร้านมันยุ่งมาก ฉันไม่มีเวลาคุยกับคุณ หนุ่มคนนั้นก็เลยถามเพื่อนว่า คุณทำงานที่นี่ทุกวันหรือเปล่า หรืออะไรยังไง เพื่อนก็เลยตอบไปว่าไม่ ฉันจะเข้าที่นี่ เข้ามาทำงานเฉพาะ เฉพาะแบบอาทิตย์หนึ่งก็แค่ประมาณสองวัน ไม่เกินนี้ ทีนี้หนุ่มคนนั้นก็เลยบอกว่า ถ้าอย่างนั้น อาทิตย์หน้าวันที่คุณเข้ามาทำงาน ผมจะมาที่ร้าน ผมมีเรื่องอยากจะคุยกับคุณ ผมมีเรื่องอยากจะถามคุณ และเรื่องก็จบอยู่แค่นี้ทุกคน ที่แอดเอามาแชร์เพื่อนก็คือ เฮ้ย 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 ถ้าเกิดหนุ่มเดวิดที่มาคุยกับเพื่อนคือเดวิดเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว มันจะฮามากทุกคน โลกมันจะกลมมาก มันจะกลายเป็นแบบเหมือนหนัง Past Lives เลยอะ เพราะว่าเพื่อนแอดเขาก็บอกว่า เฮ้ย ถ้าเป็นเดวิดจริงๆอะ ฉันจะถามเขาว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาทำไมเธอไม่คิดจะไปตามหาฉันที่เมืองไทย ทั้งๆที่ณตอนนั้นเรา fall in love กันมากๆ ทำไมคุณหายไปเลยอะไรอย่างเงี้ย คือทุกคนต่อให้ต่อให้เป็นเดวิดจริงๆอะ มันเขาก็ไม่ได้กลับมา spark กันนะคะ เพราะว่าเดวิดคนนี้เขาก็แต่งงานกับสาวเยอรมัน แล้วเขาก็มีลูกแล้วสามคน เพื่อนแอดก็แต่งงานไปแล้ว เพียงแต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย ถ้ามันใช่อ่ะ โลกมันจะกลมมากเลยนะ ซึ่งตอนนี้นะ อาทิตย์หน้าเนี่ย ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาที่ร้านอีก เพื่อนแอดก็เลยมาปรึกษาแอดว่า นางควรจะหาคำตอบต่อหรือนางควรจะหยุดอยู่แค่นี้ แอดเจ้าแม่เสือกก็เลยยุส่งเลยค่ะ แบบถามเลย <laughs> นางก็เลยถามแอดว่า แล้วฉันจะถามยังไงวะ เธอก็ถามเลยว่า เมื่อยี่สิบปีที่แล้วเธอไปเที่ยวเกาะพะงันใช่ไหม ถ้าเขาตอบว่าใช่ เธอก็ถามต่อว่า เพื่อนที่ไปด้วยชื่อนี้ชื่อนี้ใช่ไหม ถ้าก็ตอบว่าใช่ก็ใช่ <laughs> ว่าไงทุกคนมาลุ้นหน่อย เดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตนะ ว่าเขาจะมาที่ร้านอีกไหม แต่เพื่อนแอดน่ะ เขาก็บอกว่าแบบมันมีความเค้าโครงมาก ทุกคนคนมันแบบยี่สิบกว่าปียี่สิบปีแล้วอะเนาะมันก็เปลี่ยนแต่มันยังมีความเค้าโครง ของของหนุ่มอายุยี่สิบที่แล้วอะ ก็เรื่องมันก็ฮาดี โอ้ยจะยี่สิบนาทีแล้ว เอามาแชร์กันนะคะทุกคนมาดูซิว่า เรื่องราวชีวิตของแอดกับเพื่อนที่คล้ายๆที่ที่คล้ายๆในหนัง Before Sunrise จะกลายมาเป็นเรื่องราวที่คล้ายๆ Past Life ไหม โอเค Happy Valentine กันนะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาฟังเรื่องราวแบบ ฮาๆของแอด เดี๋ยวอาทิตย์หน้าถ้ามีอะไรจะมาอัปเดตนะคะว่าเขาคือเดวิดไหม เขาคือเดวิด คนนั้นไหม แล้วเขาก็ชื่อเดวิดจริงๆด้วยสิว่า
Audio Jungle.